รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ร่วมพิธีลงนามความร่วมมือในการขยายผลโครงการบริหารจัดการอาหารส่วนเกิน เพื่อลดขยะอาหาร และสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน โดยมีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ดร.จุฑารัตน์ ตันประเสริฐ รองผู้อำนวยการ สวทช. นายนรินทร์ศักดิ์ พรรคเจริญ นักส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นชำนาญการพิเศษ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี นายทวี อิ่มพูลทรัพย์ ผู้จัดการประจำประเทศไทย มูลนิธิสโกลาร์ออฟซัสทีแนนซ์ SOS และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี นายพงศธร กาญจนะจิตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า ความร่วมมือการขยายผลโครงการบริหารจัดการอาหารส่วนเกิน เพื่อลดขยะอาหารและสร้างความมั่นคงทางอาหารในชุมชน เพื่อเกิดเป็นปทุมธานีฟู้ดแบงก์โมเดล นับเป็นโครงการที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อจังหวัดปทุมธานี และจะเป็นต้นแบบที่มีคุณค่า และสามารถสร้างประโยชน์ให้กับจังหวัดอื่นๆ ได้ด้วย โดยทั้ง 3 หน่วยงานของจังหวัดได้แก่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปทุมธานี จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้ปทุมธานีฟู้ดแบงก์โมเดลเกิดขึ้นจริง และสามารถสร้างความยั่งยืนด้านอาหารให้กับชุมชนต่อไป การขยายผลโครงการบริหารจัดการอาหารส่วนเกินเพื่อลด